ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต รับรองจะติดใจ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม ในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่าค่ะ เพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหารและโภชนาการตามหลักการอิสลาม และเช่นเคยค่ะ ท่านที่กรุณามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานคร และวชิรพยาบาล และท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินกันดา ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะ ใครๆก็ทราบกันนะนะคะว่าการออกกำลังกายเนี่ยดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ทำให้สุขภาพแข็งแรง แต่ก็มักจะมีปัญหาว่าไม่มีเวลาบ้างอะไรบ้าง เป็นข้ออ้างอะนะคะ โดยเฉพาะดิฉันก็เป็นด้วยอะค่ะคุณหมอ ทีนี้อยากจะเรียนถามประเด็นหลักของการออกกำลังกายเนี่ย ควรจะออกเวลาเช้าตรู่หรือช่วงเวลาเย็นถึงจะดีนะคะ
คือการออกกำลังกายเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าการออกกำลังกายนี่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้ออกกำลังในกล้ามเนื้อทุกมัดทุกส่วน แต่ว่าการออกกำลังกายในท่าที่เดิมๆซ้ำๆกันนี่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการบาดเจ็บด้วย
ค่ะ
และอย่างที่ถามก็คือว่าถ้าเราจะออกกำลังกายในช่วงไหนดี
ค่ะ
เช้าตรู่หรือว่าตอนเย็นดี อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะนะคะ
ค่ะ
อย่างบางคนเนี่ยเช้าตรู่รีบไปออกกำลังกายท้องก็ยังว่างอยู่เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเรื่องของการที่มีน้ำตาลในเลือดต่ำด้วย เพราะว่าถ้าเราไปออกกำลังกายแล้วน้ำตาลในเลือดมันหมด
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานนี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ถ้าถ้าออกกำลังกายในช่วงเย็นเนี่ยบางคนรับประทานอิ่มไปใหม่ๆนะคะ แล้วรีบไปออกกำลังกายอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลักสำคัญก็คือว่าเราควรจะได้มีเวลาที่พร้อมของร่างกาย หรือบางคนอย่างบางคนบอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ออกกำลังกายโดยที่ว่าก็ขอแนะนำอะค่ะ คือให้ใช้กิจกรรมที่ทำอยู่เนี่ยที่เรียกว่าเป็นงานบ้านของแต่ละคนเนี่ยเป็นการออกกำลังกายก็จะดี เช่น อาจจะทำโน่นทำนี่ไปแล้วก็ยืนห้ามนั่ง วันหนึ่งให้ได้วันละหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ซึ่งในช่วงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยร่างกายของเราก็จะมีการเสียพลังงาน เราจะสังเกตว่า
เหงื่อออก
เราจะมีเหงื่อออก ซึ่งถ้าเหงื่อออกซึมๆมา อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายขั้นเบาการออกกำลังกายเหล่านี้ก็เป็นการออกกำลังกายชนิดที่เขาเรียกว่าแอโรบิกนะคะ คือเราจะได้ออกซิเจนในในช่วงของการออกกำลังกายด้วยค่ะ
ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ หลังจากที่เราออกกำลังกายแล้วเนี่ย เราควรจะดื่มน้ำเลย หรือเว้นระยะสักกี่นาทีจึงจะเหมาะสมอะค่ะ
คืออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความหิวของร่างกายด้วยนะคะ คือความหิวเนี่ยจะเป็นเป็นสิ่งที่กระตุ้นว่าร่างกายเรายังขาดสิ่งนั้นอยู่ เพราะนั้นก็จะเตือนว่าหิวแล้วนะ
ค่ะ
อันนั้นเป็นการที่เราควรจะดื่มน้ำนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรายังไม่หิวเลยเราก็ไม่ควรดื่ม ไม่ต้องแบบบังคับให้ว่าต้องดื่มน้ำทันที
ค่ะ
หรือว่าดื่มน้ำเย็นทันที อันนี้อาจจะมีอันตรายต่อร่างกายมากกว่าค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนคุณหมอด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะ อย่างที่คุณหมอบอกนะว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ แต่สำหรับมุสลิมนะคะ การละหมาดห้าเวลานี้ก็ส่งผลต่อการออกกำลังกายมากทีเดียวเลยค่ะ ค่ะ ช่วงต่อไปเราไปชมช่วงของอาหารอร่อยๆกันในช่วงครัวฮาลาลค่ะ ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ท่านผู้ชมคะสัปดาห์นี้นะคะ ยังคงอยู่ที่ร้านมามูบาฮาลาลฟู้ดนะคะ และเช่นเคยนะคะ เจ้าของร้านแล้วก็แม่ครัวที่จะมาทำอาหารให้เราในวันนี้ดูนะคะ คุณมามูบาปาตานค่ะ
สลามอะลัยกุม
นะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ รายการอาหารมีหลายๆรายการ เราก็พยายามคัด แต่ว่าวันนี้จะเป็นรายการพิเศษอีกหนึ่งรายการเป็นอะไรคะ
เป็นสลัดค่ะ สลัดแขกค่ะ
สลัดแขกนะคะ
ค่ะค่ะ
สลัดแขกนี่ก็
นี่ จะเป็นพวกผักนะคะแล้วก็ อ่าน้ำนี่จะทำจากถั่วค่ะ ถั่ว มีน้ำตาล มีน้ำส้ม มีอะไรเงี้ยผสมเปรี้ยวๆหวานๆ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ วิธีการทำแล้วก็ขั้นตอนทางร้านจะคัดสรรถั่วนี่ก็ค่อนข้างต้องใหม่ แล้วก็คัดสรรทุกชนิดเลยนะคะ
ค่ะ
ผักก็จะสดอย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันต่อไปเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาทำในครัวเลยนะคะ เราจะทำน้ำสลัด แล้วก็น้ำสลัดที่นี่จะเป็นสูตรพิเศษอย่างที่บอกนะคะ พิเศษอะไรเดี๋ยวจะเริ่มทำเลยดีไหมคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
น้ำมันเราจะใช้ ใช้ไม่เยอะค่ะ เครื่องแกงเราก็ผสมเองนะคะ เราทำเองนะคะ
ค่ะ
สูตรอันนี้นะคะ อันนี้เราก็จะใส่ถั่วนะคะ ถั่วซึ่งเราปั่นไว้ไว้ละเอียดเลยค่ะ
ตรงนี้มีเคล็ดลับอะไรนะไหมคะ
ของเราจะไม่ใช้น้ำมะขามค่ะ เราจะใช้น้ำส้มสายชูค่ะ
ค่ะ
ก็ใส่เกลือค่ะ นะสี
กลิ่นของถั่วก็จะใหม่
ค่ะกลิ่นจะหอมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะฮะ น้ำตาลน้ำตาล
นี่เราใส่น้ำตาลทรายแทนได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ มันจะไม่หอมค่ะ ต้องใช้เป็นน้ำตาลปี๊บค่ะ แค่นี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ
อ๋อท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราจะนำไปเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็เดี๋ยวไปไปชิมกันดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะและนี่คือน้ำสลัดนะคะที่ทางร้านบอกว่าได้ประยุกต์แล้วก็มาทำให้เหมาะกับลิ้นของคนไทยอะนะคะก็
ค่ะค่ะ
จะกลิ่นเครื่องเทศอาจจะอ่อนนิดนึงแล้วก็ใครๆก็ทานได้คุณประโยชน์ก็มีอย่างเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาดูรสชาตินะคะท่านผู้ชมค่ะรสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะผักก็เหมือนทั่วไปนะคะจะมีที่สำคัญก็คือเขาจะมีเต้าหู้นะคะมีเต้าหู้กับมัน
ค่ะมีเต้าหู้
มันฝรั่งทอดนะคะ
มัน
เดี๋ยวดิฉันลองชิมดูนะคะท่านผู้ชมค่ะว่ารสชาติของน้ำสลัดที่ประยุกต์แล้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ อร่อยค่ะท่านผู้ชมกลิ่นเครื่องเทศจะไม่แรงแล้วก็เนื้อของน้ำสลัดเนี่ยจะละเอียดละเอียดเหมือนสลัดทั่วไปสลัดน้ำข้นสลัดน้ำใสเพราะฉะนั้นเวลาทานก็จะ
ละเอียด
ได้อีกได้อีกแบบหนึ่งนะคะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่มาทำรายการอาหารพิเศษจริงๆแล้วทางร้านมีอะไรที่อยากจะแนะนำมากมายอยากให้ทางพี่ช่วยแนะนำนิดนึงอะค่ะแนะนำผู้ชมนิดนึงนะคะ
นั้น อ่าอยากจะเชิญชวนให้มาทานอาหารมุสลิมที่ดอนเมืองนี่นะ
เหงาอะค่ะท่านผู้ชมค่ะมีแต่ลูกค้าคนพุทธพี่ก็เลยอยากเชิญลูกค้ามุสลิมมาเยอะๆทางร้านเนี่ยนอกจากจะเป็นร้านที่น่านั่งบรรยากาศดีแล้วเนี่ยยังได้รับรางวัลจากกรุงเทพมหานครเป็นร้านที่
จะจะมี หลายลูกค้าคนพุทธ มุสลิมเยอะๆมี ค่ะ สะอาดค่ะ
ค่ะสะอาดนะคะ
แล้วก็จะมีหลายอย่างนะคะมีแกงกะหรี่มีแกงกุรุมาข้าวหมกไก่ด้วยค่ะข้าวหมกเนื้อ
ก็ นะคะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะติดต่อมาได้ตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้เลยนะคะอาจจะทำมาไม่ถูกหรือยังไงก็โทรมาติดต่อได้เลย
ค่ะ โทรมาค่ะโทรมาได้ค่ะเบอร์
นะคะเปิดบริการทุกวัน
หยุดวันอาทิตย์ค่ะ
อยู่วันอาทิตย์วันเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะ
หยุดวันอาทิตย์
สวัสดีต้องขอบคุณมากเลยนะคะขอพระเจ้าทรงโปรดประทานคุณความดีตอบแทนแล้วก็ขอพระเจ้าทรงเพิ่มพูนริสกีนะคะให้เจริญ
เอีย ฮัมดุลิลลาห์นะ
ให้ให้มากมายนะคะ
ฮัมดุลิลลาห์
แล้วก็พี่น้องมุสลิมก็คงได้มาเยี่ยมเยียนกันนะคะหลังจากที่ชมรายการนี้แล้วรายการมีผลิตภัณฑ์มามอบให้ทางร้านนะคะเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะค่ะ ค่ะขอบ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลาดคลองแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลาดคลองให้ทางร้านได้ทำอาหารนะคะ
ครัว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันและคุณมาบาต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ น้ำสลัดใช้น้ำตาลอะไร ก น้ำตาลปี๊บ ข น้ำตาลทราย ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตาฉลากทองหนึ่งชุดค่ะ
ถ้าสมมติว่าเป็นมุอัลลัฟเป็นมุสลิมใหม่ ยังท่องจำอะไรไม่ได้เลยฟาติฮะห์ก็ท่องไม่ได้ สุเราะห์สั้นๆก็ท่องไม่ได้ ต้องละหมาดไหมต้องละหมาดถ้าประกาศเป็นมุสลิม
จริงๆแล้วในกระเพาะอาหารเนี่ยควรจะมีน้ำแล้วก็มีอาหารแล้วก็มีลมให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอประมาณกันนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ทำให้การย่อยอาหารเนี่ยคลุกเคล้ากันแล้วก็รู้สึกว่าสบายท้อง
เราจะทำเป็นแกงผักนะคะ
เขาก็มีเสน่ห์ตัวเขาอย่างที่บอก แล้วก็เราก็จะหยอดกะทิลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้มีความนุ่มหอม